สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Nominasai นะครับผมและวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม LineRanger กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับเรามีความภูมิใจนำเสนอคือ ผมจะมาตามล่า collabo นี้เว้ย ไอ ดี หลักอ่ะคือแบบเดี๋ยวผมเติมเติมเกมครับ คือผมได้ทำการเติมเกมไปอย่างเยอะอย่างมากนะครับผมที่เราจะมาสุ่มกันในวันนี้ครับผมคือ ผมได้ทำการจัดเงินไปทั้งหมดเป็นเวลาเป็นราคาสูงนะครับผมเพื่อที่จะทำการจัดแพ็คนี้นะครับผม และนะครับผมและก็จัดอีกอันนึงครับผมอ่าใช้ขนนกกับเคลียร์ stage หลังแล้วก็ผสม Ranger โอเคโอเค วันนี้นะครับผมจะต้องได้มานะครับผมไม่ก็ไม่เมกุมินก็ไอเจ้าไอเนี่ยอควานะครับผมบอกเลย ไอ ดี หลักผมแบบตามล่าสุดๆนะครับผมบอกเลยนะเดือนนี้คือผมจะไม่สนใจเกียร์คริสต์มาสหาเหวใดๆทั้งนั้นหมายถึง ไอ ดี หลักนะคือผมไม่สนใจเกียร์ผมสนใจตัว Ranger คือผมชอบมากตัวละครแม่งน่ารักจัดเออแบบมาแบบ ถึงขั้นนี้แล้ว โอเคอ่าเคลียร์ stage หลักใช่ปะ กี่ครั้งอ่ะลืมดูเอาสามครั้งไปเลยแล้วกันมันน่าจะประมาณนี้ ก็นะครับผม <laughs> อย่าหาทำตามนะครับผมผมเอาตังค์แบบมาถลกเล่นเลยนะครับเพื่อทำการขึ้นนะครับผมเป็นคอนเทนต์แรงบันดาลใจขึ้น หนึ่งพัน sub นะครับ ฉลองหน่อยแล้วกันนะครับผม นะโอเคชนะไปนะครับผมยังไงก็ตังค์ผมยุ่นแล้วอะครับผมมานะครับผมอ่ะสามครั้งนะ ต้องได้นะครับต้องได้ไม่ได้นี่คือสุดยอดแห่งความแบบ fail นะ เออนะครับผมมาไอดีหลักบอกเลยวิ่งยาวๆหาหาขนหาอะไรมาได้ก็จะแบบเอาไป อันนี้อย่างเดียวอย่างเดียวอะนะรอดูเลยครับผม ต้องติดมาสักตัวหนึ่งครับผมไม่เจ้าตัวอ่าเมกูมินก็อควานะครับผมมานะครับผม combo ค่อนข้างเข้ากับ ไอ ดี ผมมากๆนะครับผมเหมือนแบบเหมือนตอนกูตอนผมไอ้นี่น่ะตอนผมไอ้ อ่านั่นน่ะ <laughs> ตอนรอบของไมกี้มาครับผมผมก็ อยากได้ไมกี้เพราะแม่งก็เข้ากับทีมผมแล้วพอได้มามันก็ใช้งานได้ดีจริงๆนะครับผมแล้วรอบนี้โอ้โหเขาทำแบบ combo หยุดห้าวิมาล่อผมตลอดเลยนะ <laughs> ส่วนแผนเดือนหน้านะครับผม ไอ ดี หลักจะเปลี่ยนแผนแล้วนะรอบปกตินี้จะไม่สุ่มเลยนะครับผมและรอบอ่า collabo จะใส่เต็มที่นะครับผมนี่เป็นแผนใหม่ <laughs> หมายถึง ไอ ดี หลักนะครับผม ไอ ดี อื่นๆก็ยังคงเปิดทุกรอบเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งจะมี ไอ ดี หลักนะผมว่าถ้าหากว่าผมเก็บคูปองเนี่ยไว้สุ่มตอนแสงกับมืดมารวมตัวกันเนี่ยเออมันน่าจะโอเค ละมั้ง <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปงั้นผสม Ranger สามครั้งอ่ะมา เอาละครับใกล้ถึงเวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยและลอยคอแล้วครับ ผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆนะครับผมที่จะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งอย่างนี้นะครับผม มาจัดไปเลย จัดเงินกว่าสามร้อยกว่าบาทครับผมในการเล่นครั้งนี้พาร์ทมาผมก็จัดพาร์ทไปครับผมสี่ร้อยนะครับผมหนักมากบอกเลยพอมีตังค์ไม่ได้ครับผมเกมนี้ครับผมดูดเงินผมแบบสุดยอดนะครับผมมา พอถึงเวลาจริงมันก็ตื่นเต้นนะครับเนี่ยมา อย่าลืมไปจัดนะครับผมชอบก็จัดประหยัดทำไมเอาผสมสองครั้งนี่มาลืม ชอบก็จัดประหยัดทำไมเออ มาแต่ถ้าชอบแล้วแบบจัดจนไม่มีกินนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ผม ผม <laughs> ผมรันทดมากชีวิตตอนนี้มา ตึ๊ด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 มา พูดเป็นอยู่คำเดียวเปล่าวะมาโอเค ใส่สุดแล้วผมเอาสุดผมแม่งจัดทุกแพ็คนะผมเพื่อตามล่าคุณนะคุณเมกุมินอยู่ไหนเอ่ย อ่าเดี๋ยวผมแคปไปก่อน นะครับผมยังยังได้อีกผมยังจะได้สุ่มอีกนะครับผมอีกประมาณ อ่าสามร้อยกว่ากว่ารูบี้นะครับผมที่จะเราจะได้จากสมุดเช็คชื่อนี้นะครับ นะฮะบอกเลยมันต้องติดมาสักตัวหนึ่งนะครับผมไม่ติดนี่คือดราม่าได้ดราม่าเลยนะ <laughs> ถ้าได้มานี่คือจะสวยงามมากๆมาดูกันเลย เอาว่า หรือแบบตู้แม่งหลุดเลทแล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด บางทีตู้แม่งก็ก็อาจจะแบบ อาตลาดวายแล้วนะ ออกมาหน่อยเถอะเมกูมินเมกูมิน ออกมานี่คือแบบ จบเลยเดือนนี้ไม่ต้องล่าแล้วรอคริสต์มาสยาวๆปึ๊บเฮ้ย อ๋อ เหมือนเทพธิดาเขาได้ยินเสียงของผม ถ้าเมกุมินมาต่อเนี่ยผมจะร้องไห้โชว์แล้วนะ อ๋อได้ปลาล่าอัลต้าก็ดีครับ ไม่เสียวัตถุดิบอัพ โอ้ฟินเลย มีต่อมีเพิ่มไหมเนี่ย โอ้โหไม่แถมหน่อยหรอโอ้โห ไอดีหลักได้คว้าครับผมอยากได้อยู่เหมือนกันนะผมแต่ผมไม่ล่าเอ้ยแต่ผมไม่ล่าไม่ใช่แต่ผมไม่รีรอบอกเลยยังไงยังไงกูก็จะต้องได้มานะครับผมในส่วนของเมกูมินนะครับผมอความาดีใจมากๆที่เราไม่ fail คือคือมึงไม่ fail กูก็ดีใจแล้วอ่ะเออ รอเลยครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วกาชาที่ได้จาก stage วิ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอน stage ลิงวิ่ง <laughs> วิ่งรีหรือตอน พี พี รีลีกตอนอ่าผมเช็คไอเนี่ยเช็ค เช็คเช็คอินเออเช็คอินเอาอีกสามร้อยกว่า ruby ที่ยังอยู่ในสมุดที่เราเติมไปเมื่อกี้และ พี พี รีลีกก็มีแจกอีกร้อยเพชรแจกอ่าอืมก็วานไปพาร์ทในตั๋ว ruby ในตั๋วเมกูมินแม่งต้องออกว่ะ ไม่ออกนี่แบบ สุดๆอะบอกเลยเฮ้ยแต่ผมชอบนะไอ้เหี้ยเปิดมาดอกแรกก็โดนเลยอควาแมนทุยไม่ใช่อควาธรรมดา จัดเลยแล้วกันนะผมผมยิ่งขาดตัวยืนอยู่นะ เออเอเลนโดดไปแล้วนี่หลังโล่งเลยนะ จัดเลยปั้นโชว์ สุดยอดครับสุดยอด มีแรงว่ะเฮียมีแรงฮึดว่ะมีแรงฮึดว่ะเอาว่ะจัดเลยเดี๋ยวครับรออะไร กบพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะครับอัดแม็กเลยครับไม่สนใจครับผม นะ ใช้งานยาวๆครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับโอ้โห ชีวิตดวงมันทำด้วยอะไรไม่ได้ดวงครับตังครับ แต่ถ้าไม่ออกนี่คือร้องเลยเมื่อกี้ เฟลหนักแต่ว่ารอบนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณวงการเกมครับเราจะอยู่กันยาวๆไปถึงสิบปีหน้าเลยครับผม นะเออ ผมใช้กบอัลต้าไปกับไอ้สุ่มอัพอควาหมดเลยเนี่ย เหลืออีกตัวเดียวก็จะแม็กว่ะไปหามาจากไหนวะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงใช้สมองคิดก่อนก็น่าจะใช้จากเตาหลอมนะมันเพิ่งรีรีมาเดือนมา โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ ต้องบอกว่าการที่คุณไม่เฟลนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกแล้วครับ หาอยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ เลียวนาร์ดปุ๊บมีอะไรบ้างนะ มีกี่ดาวเอ่ยอ่า ตัวดาวน้อยๆนี่ ขยันฟาร์มฟาร์มต่อไปครับผม เอ้ยเจ็ดดาวไม่เอาครับเจ็ดดาวเราจะเอาไว้อัพไอ้แซลลี่ขนไก่ไม่ถึงว่ะไม่ถึงไม่ถึงมันใช้สองพันสี่ โอเคเพื่อเพื่อความสุขของเราเราใช้เพชรกิวซื้อเลยแล้วกัน นะครับผมโอ้ชีวิต โอ้ชีวิต มา ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมเออคอนเทนต์แบบ คอนเทนต์สุดยอดมากครับผมโอ้โหเรียบร้อย max ตั้งแต่ตอนแรกที่เราได้มาปั้นกันสดๆโชว์เลย สุดยอดฟินคือแม่งถ้าติดมีติดเมกุมินมานี่แม่งโคตรโคตรคุ้มไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้ไม่รู้จะมีอะไรคุ้มไปมากกว่านี้แล้วอ่ะเออ เอามาครับผม อ่ะใส่เกียร์กันเล็กน้อยไม่มี damage แล้วตอนนี้ไม่มี damage ใส่เลือดกับต้านนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยเอาเป็น นี่นะครับผมนะมีเลือดมีต้านโอเคเลือดสี่ร้อยเลยนะแจม ลดแร่ขาดไม่ได้ครับรองเท้าแน่ๆครับเพราะว่าเกียร์กลางกระจอกมากผมอะ เอิม ไอตัวอะไรดี บาวร็อกนี่ยืนไกลนะ ไม่มียันเพชรอะผมไม่มีเพชรแม้กระทั่งจะเอาเพชรไป ไปปลดอุปกรณ์อะ อ่ะใส่ ไอ้เมื่อกี้อะอะไรวะ นี่นะยังไงก็ต้องลดแร่ครับผมเพราะว่าแร่แม่งหนักเกิน โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง มาครับมาต่อเลยเดี๋ยวผมจัดระบบแป๊บนึงนะ ก็ใส่เกียร์กันนิดหน่อยนะครับมา สำหรับเลม ก็ใส่เป็นน้ำเต้านะครับ คือ คือกูยังต้องใช้เอมิเลียอยู่ต่อต่อปะเนี่ย คือมัน มันมันจุ๋งกรุยอะเอมิเลียผมว่าแม่งแม่งไม่น่าใช้ว่ะ แม่งไม่มีหาอะไรเลยอะมีฮิวเลือดก็ ก็งั้นๆนะครับไม่ชั่วครัวไม่ได้ครัวมันอความันเจ๋งกว่าเยอะเลยนะครับ เอออวยตัวใหม่แล้วครับท่าน อ่าใช้ก่อนก็ได้ใช้ก่อนก็ได้ผมมองไม่เห็นปัญหานะก็ใช้ใช้ไปเถอะยังมองไม่เห็นแต่นะเพราะว่าตอนนี้เรามีตัวยืนแล้วนะครับเราไม่ต้องอะไรมากมายแต่มันยืนก็มันก็ไม่ได้ยืนใกล้ขนาดนั้น แต่มีใบนะครับผมเออแล้วมึงจะคำคล้องจองกันได้ไงเนี่ย <laughs> มา มาเลยมาเลย รู้สึกมีพลังมากตอนนี้ใส่เกียร์โอเคขึ้นเยอะเลยลดแร่สองจุด นะครับเดี๋ยวไปตีบวกให้มันแม็กกันดีกว่านะครับ อ่าตัวอะไรตีบวกได้บ้างตัวนี้ก็โอเคดีนะไม่มีหาอะไรเลยนะตอนนี้บัฟก็อะไรงั้นๆจัดไปเลยแชมเปญจะทำพีร้อยอยู่อย่าลืมชนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงมีกะมีลีโอนาร์ดอันนี้บ้างไหมไม่มี ไม่มี ไม่มีโอเคจน จนตรอก อันนี้ก็ใช้ไปอันนี้ก็ใส่ไปครับผมมา สู่การเป็น อ่าตัวแม็กนะครับผมหลังๆเนี่ยผมสุ่มโคลาโบได้ตลอดนะครับผมเออแต่สุ่มแสงมืดแม่งไม่ออกเลยนะ ก็อย่างตัวล่าสุดที่ได้คือหุ่นไลกามันก็นานอยู่แต่ก็ยังไม่นานเท่าไหร่หรอก แต่ไอ้บาวยมทูตที่ผมก็อยากได้มันก็ไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่าผมขาดตัวแบบยืนแท้งเนี่ยผมก็เลยอยากได้เป็นพิเศษนะครับ อ่ะอยากลองทำตัวนี้แม็กอยู่เหมือนกันนะก็ได้มาบ่อยแล้วแต่ก็ไปอัพตลอดก็เลยไม่แม็กสักที เจมม่วงเอ้ยเจมนักเวทก็เท่นะเออ คือถ้ามองแค่ตัวละครแค่เพียงว่ามันเท่เนี่ยผมก็อยากเก็บแม่งทุกตัวเลยอะ ติด ศึกมาบ่อยเหลือเกินมา ปึ๊บ โอ้โหเจ็ดดาวปึ๊บ แดเนียลไปแดเนียลโอเค อีกสองเปอร์เซ็นต์อ่า จะแม็กแล้วแม็กแบบเท่ๆให้ท่านผู้ชมดูเลย ตัวนี้ดีไหมเอ่ย ไหนอีก ตัวอะไรที่เราควรจะย่อยกันดีนะ เออเอาจุติแล้วกันจุติมันดูจะหาง่ายสุดแล้วโอเคแม็กเลยแล้วเนี่ยทำไมแม็กง่ายจัง จัดเลย โอเคมาเถอะฟักเกอร์ สุดยอดมาครับผมอย่าบอกนะว่าผมแบบอัพเป็น hyper ไม่ได้เพราะมันขาดจุติตรงเมื่อกี้นี่ก็ฮาเหมือนกันนะ โอเคครับมาดูการสลับเป็น hyper กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ควย โอ้เมื่อกี้ผมเพิ่งอัพผมเพิ่งเอาตัวนี้ย่อยไปไอตัวเซนทอร์เอ้ยไม่ใช่เขาชื่ออะไรวะนะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอ้ยแต่แม่งก็เท่นะ โอ้ย <laughs> เศร้าใจเลยทีนี้มา แต่ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เออ เจคอบก็ได้ใช้เมื่อกี้เห็นเจคอบอยู่ ไอสัตว์แล้วมันก็มีให้นี่นะ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงมันขาดตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวจะได้ล่ากันในคลิปนี้เลย ยาวๆ ยาวเลย ผมจะทำเป็น hyper อย่างเดียว ผมจะไม่ขึ้นเก้าดาวครับ เพราะว่าแร่แม่งหนักเกินสำหรับผมตอนนี้ มีเซนทอร์ซึ่งมันไม่ on เมื่อกี้ ตัวนี้คาร่าราชินีก็ on ไหมไม่รู้จำไม่ได้ละ ก็มีเงือกแล้วก็มีดาวินชีนะครับ อ่ะ ดาวินชี on แล้วอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรวะ กูลืมไปแล้ว มันมีเงือกแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะตัวอะไรวะ เดี๋ยว <laughs> สมองเบลอแล้ว เดี๋ยวดูแป๊บนึงไปดูดูแป๊บนึง โอเคครับ โอ้ น้องน่ารักจริง ตัวนี้ on ไหม คาร่า ไม่ on สินะ แล้วก็ตีตัวนี้แล้วกัน ใช้ระดับ ปกติ เอ้ย ไม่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 ยาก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 ดีกว่า ยากก็ไหวครับ ลองใช้ทีมทีมนี้ดีดีกว่า ทีมเอมิเลียทีมเก่ากึกนะครับผม ไม่รู้จะไหวไหมนะ ก็คงงั้นๆแหละ โจมตีหน่อยครับ เอมิเลีย ตัวแบบเก่ากึกแล้วอ่ะ ใช้งานโคตรยาก แต่ก็โอเคพอชนะได้ แถมด้วยความเป็นดัน ด้วยความที่เขามีทีมพินร้อยนะครับ มันจะมีสองเด้ง อ่ะ ขอให้ออกง่ายๆแล้วกัน อย่าเก็บเยอะแล้วกัน โอ้ ชิบหายแล้ว สวยแล้วครับท่าน มา ผมเล่นยากมากได้ไหมวะ เดี๋ยวดูกัน คือความสามารถของไอ้บอสตัวนี้มันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อ่ะ มันก็แค่พ่นหมึกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ไม่รู้ว่าตีเบาขึ้นแต่อย่างใด มา ก็งั้นๆอยู่ดีอ่ะ บอสตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่มันก็แรงชิบหายเลย ครับ อัด skill ไหมครับผม โอ้โห ดึงโคตรไกลเลยชิบหาย ไหวไหมเนี่ย มันจะไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่า ไม่รู้หมึกเขาทำอะไรได้นะ ดี ดูดิฮิวสู้แล้วครับผม โอ้โห โอ้ ผมท้อว่ะทุกคน ผมท้อว่ะ ดูไหน เมื่อกี้ผมจะตีตัวไหนวะ ตัวนี้ใช่ไหม อ้าว ชิบหายควาย เอ้ย หมดเวลาก่อนละ โอเค ไว้เจอกัน โอ้ย จะ hyper ซะหน่อยก็ยังทำไม่ได้ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ที่เราขาดอยู่ เซนทอร์ คาร่า อลิส เดี๋ยวเรามาครับผม ไอสัตว์ อลิสมาพอดี อลิสมาพอดี มันมีตัวอะไรบ้างนะ กูก็ลืมแล้ว ใช้ด่านปกติเถอะโอ้แต่ก่อนเก็บอลิสง่ายมากๆนะแต่ก่อนเก็บอลิสง่ายโคตรๆอะ แต่เดี๋ยวนี้แม่งเก็บยากเพราะว่าไอ้เหี้ยแฝงขี้ไม่มีแล้วอะตีขี้ใส่มันก็ไม่มันก็ไม่ตายแล้วก็เก็บยากชิบหาย เดี๋ยวสักพักก็โดนลำนำดูดิ เอ้ยดีนะตายก่อน <laughs> เกือบ ขอตัวเดียวครับผมแล้วเราจะเอากบยัดเลยนะไอ้ตัวนี้มันเก็บยากสุดในจุติแล้วอะ โอ้เยี่ยมเจอเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน อ่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอ่ะคลิปนี้ไปกันดีกว่าเดี๋ยวผมไปหาน้องแอดหมูกันก่อนบ๊ายบาย